เมื่อกี้ใครวิ่งขึ้นไปใกล้โอทูบน
แดงกับเหลืองครับ
มีความเป็นไปได้มากเลยว่าฟ้าจะเป็น
ครับครับ
ไปเริ่ม สดชื่น สดชื่นแต่หัววัน โอ้โห
เออที่ไหนครับ
โคตรรีบ
ฮัลโหลค่ะ คือเราลงมาใช่ไหมข้างล่างแล้วที่นี้ก็ไฟตอนนั้นไฟมันดับแล้วทีนี้มันขึ้น report แล้วเห็นสีขาวขึ้นไปพอดีเลยอะคือสวนกับเราเลยอะและมีศพพอดี
ตรงห้องไฟปะหรือว่าอะไร
ตรงไม่ใช่ตรงห้องไฟนะตรงกลางเลยอะคือถ้าขึ้นไปก็จะเป็นห้องแอดมินอะ
แล้วมีคนดูแอดมินปะ
ผมไปจากด้านขวาครับด้านขวา
สีฟ้าอยู่กับสีเขียวค่ะ
เออสีดำอยู่ตรงซ้ายครับสีดำกำลังจะเข้าห้องกล้องเผื่อว่ามีคนมุดท่อมาตรงห้องกล้อง
คือตอนนี้ที่แบบว่าน่าสงสัยที่สุดก็คือสีขาวเพราะว่าเราเห็น เลยอะ
เอาไงจะ skip ก่อนไหมอ่ะหรือว่าจะ
เอาไง skip ก่อนปะล่ะเพิ่งศพเดียวเอง
จะ skip ก่อนไหมหรือว่าจะโหวตเลย
แต่ก็น่าสงสัยเอาไว้แล้วกันสีขาวอะแต่ skip ก่อนก็ได้
โอเค คนที่บอกว่าสงสัยสีขาวสีอะไรครับ
สีม่วงค่ะ
ก็ผมเนี่ยแหละ
อ๋อสีม่วงเหรอโอเค
อ่ะ
สีม่วงกับพี่ DoubleK ใช่ป่ะ
อ่า
โอเคก็ดูสีขาวไว้
โอเคมาผมทำ overlay อยู่เว้ย สีขาวพลาดใช่ใช่สีขาวพลาด แต่ไม่เป็นไรคือเมื่อกี้เขารีบปาดเกินไปเว้ย ผมกำลัง วิ่งตามสีดำอยู่เลย แล้วผมกำลังนั่งทำ overlay นี่อยู่ให้เวลามีคนพูดแล้วมัน ขึ้นไมค์อ่ะนึกออกใช่ไหม โหแล้วสีขาวดันมาเดินผ่านจุดที่เราเพิ่งฆ่าด้วย โอ้สวยเลย โดนอีก กูว่าสีขาวบิน <laughs> สีขาวเพิ่งวิ่งผ่านไปตรงเนี้ย
เออศพที่ไหนครับ
อยู่ไหนกันบ้างครับอยู่ไหนกันบ้าง
เออตอนนี้อยู่ห้องสีดำอยู่ขวาบนครับ
ขอถามที่อยู่
เราอยู่ห้องแอดมินกับสีแดงอ่ะ
เอ้ยตบอยู่เดไอ โดเวอร์เอนจินนะครับเออ
ล่างซ้ายใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ผมว่าฆาตกรอ่ะน่าจะมุดท่อไปจากข้างซ้ายอ่ะขึ้นไป reactor แล้วก็เดินฉีกขึ้นมาข้างบน นี่ให้ผมเดานะผมเดานะ
อืม มีคนดูอยู่ใช่ไหมแอดมินอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ว
เห็น
เมื่อกี้
แอดมิน
อะไรบ้าง
มันมีสี่ส่วนกับผมอยู่ด้วยสีหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้
แอดมินเห็นตรงล่างซ้ายมันกระพริบป่ะ
เห็นเห็นเห็น
อ๋อชัด
ตอนผมเห็นมันกระพริบผมเห็นมันมีสามหัว
ใช่มันมีสาม
เดาว่าฆาตกรอยู่กันสองคนแล้วก็ฆ่าคนหนึ่งแล้วก็เดินไปทั้งคู่
ใช่
ใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นก็มีคนที่ส่วนกับผมอยู่คนหนึ่งอะแต่ผมจำไม่ได้เดี๋ยว
งั้นถามนิดนึงว่าตอนที่มีการฆ่าเกิดขึ้นอ่ะ เห็นมีการมุดท่อไปโผล่ไหนปะ
โผล่ reactor
มี ใช่ครับมีโผล่ไป reactor
โผล่ reactor ใช่ไหมแสดงว่าตอนนี้ฆาตกรน่าจะอยู่แถว
ใช่
บริเวณ upper engine หรือไม่ก็น่าจะเดินมาแถวแถวหน้าห้อง med bay แล้วถูกปะ
ใช่ครับถ้าห้อง med bay ก็ต้องเห็นคนแอดมินก็ต้องเห็นป่ะว่าเดินจากตรงข้างบนอ่ะบนซ้ายอ่ะแอดมินเห็นป่ะ
อืม
แต่คือยังเดินมาไม่ถึงหน้าห้องแอดมินไง
อ๋อแสดงว่าฆาตกรอ่ะมุดท่อไป reactor ถูกแล้วแล้วก็ขึ้นมาตรง
อ่าแต่ตอนเนี้ยน่าจะไม่ทันแล้วถ้าใครฆ่าก็คงไม่บอกหรอกว่าอยู่ไหน
ข้างบนข้างบน โอเค แต่ก็สีขาวก็ยังอยู่ในเว็บเนี้ย
อืม
น่าจะสีขาวแหละผมว่า
กูฆ่าเองสืบเองด้วย เออก็กูฆ่าเองอ่ะ มีอะไรปะ มีนักสืบเยอะว่ะ นักสืบเยอะมากเลยเยอะจัดเลย ตอนนี้ประเด็นที่สำคัญเลยคือผมอะไม่รู้ว่า ไอ้คนที่สืบอยู่เมื่อกี้มันสีอะไรเว้ย แต่ผมอะไม่โดนสงสัยเลยแม้แต่นิดเดียวแต่คนที่โดนสงสัยคือสีขาวคนเดียวเลย อย่าตามมาไม่เอาสีขาวอย่าตามมาขอร้อง ขอร้อง
お前はもう死んでいる。何？
อยากจะเช็คท่อมากเลยจริงดิ
เจอศพสี
ในห้องไฟ
ใช่ในห้องไฟ
สีม่วงนะ
ห้องไฟ
เจอศพ
อ่า
ใช่ใช่
ใช่ครับ
แล้วคือฆาตกรอ่ะไม่ได้มุดท่อครับตอนที่จังหวะที่ไฟมันดับอ่ะเพราะว่าฆาตกรอ่ะผมว่าน่าจะฆ่าตอนไฟดับตรงห้องไฟแล้วก็เดินออกมาเพราะว่าท่อมันไม่เปิดเพราะว่าผมเดินตรง med bay อะท่อมันไม่เปิดส่วนสีเขียวก็ไม่มีคนออกมาเหมือนกันแสดงว่าคนที่อยู่ตรงซ้ายอ่ะน่าสงสัยนะคือมันมีสีฟ้ากับสีขาวอ่ะตอนที่ไฟมันดับ
อ่าฮะ ใช่เอ้ยมีเห็นสีฟ้าอยู่ตรงห้องสีเขียว
ไม่ใช่ครับสีฟ้าอยู่ตรงข้างบนครับบนซ้ายครับสีฟ้าเติมน้ำมันอยู่แล้วก็มีสีขาวยืนอยู่ตรงนั้นครับ
ฮะ เอ้า แล้วสีฟ้ามาโผล่ห้องสีเขียวได้ไงอ่ะ
แต่ฝาท่อไม่เปิดนะพี่
แต่พี่อะเห็นสีฟ้าอยู่ตรงสีเขียว
น่าจะ น่าจะปิดไฟแล้วก็หนี
คือไทม์ไลน์ของผมอะคือผมเดินขึ้นไปตรงข้างบนข้างบนตรงบนซ้ายอะเสร็จปั๊บผมเห็นสีฟ้ากับสีขาวอะสักพักหนึ่งสีขาวเขาเดินลงไปครับ
อ่ะ อ่ะฮะ
เดินลงไปผมไม่รู้ว่าเดินลงไปไหน
ไม่ ผมไม่ได้เดินลงไปครับผมเดินออกขวา ไปด้านขวาเลย ด้านหัวยานครับ
ไม่เดี๋ยวคือผมมาเห็นคุณอะเดินออกมาเดินออกมาเหมือนคุณจะไปแก้ไฟไงผมเลยไว้ใจว่าคุณน่าจะไปแก้ไฟแต่ว่าไฟอะมันไม่มาสักที ผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นสีขาวอะค่ะ
คนพูดอยู่สีอะไรอ่ะ
สีฟ้าเห็นผมอยู่สีฟ้าเห็นผมเดินไปทางขวาอยู่ครับ
สีฟ้าเห็นสีขาวปะ
สีฟ้าน่ะ
ตอนที่ไฟมันดับอะเพราะตอนที่ผมไฟมันดับผมสวนกับสีขาวจริงๆเพราะสีขาวเขาก็เดินลงมา
เออ สิบ อ่า
เหมือนสีขาวจะไปแก้ไฟแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสีขาวแหละ
ผมไม่ได้เดินลงผมเดินไปด้านขวาเลย
งั้นถามสีฟ้าหน่อยว่าสีฟ้าผ่านสีขาวไหม ฮัลโหล สีฟ้าฮัลโหล
สีฟ้าเขาไม่ตอบเลยอะผมว่าน่าจะสีขาวแหละที่ลงไปฆ่า
อ่า
เว็บนี้ผมพูฟให้สีเหลืองได้ครับแดงเหลืองไม่ใช่ครับแบบนี้
ผมว่าขาวลงไปฆ่าห้องไฟ
ผมว่าฟ้าน่าสงสัยมากเลยนะ
ขาวขาวกับฟ้า
ฟ้าเออขาวกับฟ้าน่าสงสัยมากเลย สีขาวโคตรซวยเลยสีขาวเดินไปใกล้กับจุดที่เกิดศพทุกรอบเลยอะ อยากรู้ว่าคนพูดสีอะไรอะ สรุปกูก็ยังไม่รู้ ทำไมกดอ่ะ ฮัลโหล เมื่อกี้ใครวิ่งขึ้นไปแก้ reactor ข้างบนบ้างเอ้ยไม่ reactor O2 O2 บน
สีแดง แดงกับเหลืองครับ
แดงกับเหลืองใช่ปะ
ครับ
ใช่
เพราะว่าพี่อ่ะแก้ฝั่งข้างล่าง สีน้ำตาลเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นครับ
อ่าแล้วก็แดงกับเหลืองขึ้นไปข้างบนใช่ไหม เหลือฟ้าอีกใช่ไหมถ้างั้นศพเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นเขียวกับฟ้าเพราะว่าพี่แก้ reactor ข้างล่างเสร็จปุ๊บพี่วิ่งเข้าไปฝั่ง ฝั่งห้องไฟ med bay เพื่อที่จะไปหาศพเพราะว่า reactor เด้งคิดว่าน่าจะมีคนไปปาดแล้วแล้วก็เจอศพอยู่ตรงแถวแถวห้องไฟ ฟ้าเนี่ยน่าสงสัยมากสุดเลย
ใช่ใช่มัน
เราโหวตฟ้าไหม
แล้วฟ้าเขาก็ไม่พูดอะไรอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ฟ้าไม่ยอมแล้วฟ้าตอนที่ถามว่าฟ้ากับสีขาวอ่ะเดินผ่านกันไหมก็ไม่พูดแล้วฟ้าไม่พูดเนี่ยมีความเป็นไปได้มากเลยว่าฟ้าจะเป็น
สีฟ้าเขาพิมพ์อยู่ครับ
เอ้าฟ้าพิมพ์เหรอ
สงสัยเขามีปัญหาใหม่แน่เลย
ไม่จบด้วย โอ้โห โอ้ กำลังรออยู่เลย
นึกว่าจะตายแล้ว
ใช่กำลังรอตบปุ่มอยู่เลยแล้วไฟดับเมื่อกี้
ผมประเด็นครับผมไม่อยากโดน DoubleK หรอกเออสีเขียว wave ที่แล้วอยู่ไหนนะครับตอนที่แบบเราหากับสีเขียวก็ไม่เจอกับสีฟ้าสีเขียวอยู่ไหนครับ
ข้างล่างขวาครับ
ข้างล่างขวาเหรอ
ใช่
แล้วคือก่อนไปล่างขวามาจากไหนครับมาจากข้างบนหรือมาจากทางซ้าย
ก็ มาจากห้องโถงตรงกลางเลย วิ่งมาข้างล่าง
ห้องโถงตรงกลาง
อ๋อ
store อะนะ
ใช่แล้วก็มาแก้ไฟ
ไม่หมายถึง wave ก่อนหน้านั้นอะ wave ที่เราโหวตสีฟ้าออกอะที่เราต้องแก้ O2 อะตอนนั้น
เออ ใช่ใช่
ขวาขวา
อยู่ขวาถ้างั้นก็ต้องเจอกับพวกที่แก้ O2 ฝั่งขวาบนถูกไหม
ไม่แน่ใจเพราะว่าพวกผมขึ้นข้างบนถ้าเขามาทางข้างล่างก็ไม่เจอ
ถ้ามาข้างล่างอ่ะก็มีความเป็นไปได้โคตรสูงเลยเพราะว่าศพอ่ะมันอยู่หน้าทางเข้าห้องไฟเว้ยถ้าสีแดงกับสีเหลืองเป็นคนแก้ O2 บนอ่ะแล้วพี่อ่ะเป็นคนบอกว่าให้สงสัยสีขาวด้วยถูกปะและถ้าสีขาวมันเป็นจริงก็แปลว่าฆาตกรตอนเนี้ยมันเหลือหนึ่งคนแล้วถูกแล้ว
จำได้ครับ อืมก็น่าจะใช่
แต่ไม่รู้ว่าใครหนึ่งคน
ก็คงคือเขียวแหละ
ถ้าแดงกับเหลืองไปแก้ O2 บนจริงๆนะด้วยกันสองคนเลยนะคนที่ฆ่าได้ก็มีแค่สีเขียวคนเดียวเว้ย
ใช่ โอเคได้ถ้าไม่ใช่เขียวก็คือพี่เคเข้าห้องแอดมินนี่แหละ ตอนที่พวกเราหนีไป แต่ก็คงไม่ใช่หรอกเพราะพี่เอาสีขาวออกใช่ไหม
โหวตตัวเองด้วยจบ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจน้อนๆ <laughs> ไม่ต้องตกใจ จะทำอะไรกันหนอหืมหืมหืมจะทำอะไรกันหนอ ไม่ต้องหรอกไป ไปแก้ซะ
โอ้โหพี่เค
ครับ
โอ้
โอ้
โดนต้มจริงด้วย
เออ